สวัสดีครับตอนนี้เพิ่งตื่นครับ ก็แม่บอกว่าวันเนี้ยพ่อไม่อยู่ก็เลยมาช่วยทำ ทำอะไรนะร้านอาหารอุด้งอ่ะ มาช่วยหน่อยก็เลยผมอ่ะรีบไปอ่ะรีบไปนะตื่นแล้วก็ประมาณสิบห้านาทีเตรียมตัวแล้วก็ไป แต่ว่าพ่ออยู่อ่ะไม่เข้าใจ ก็เลยไม่ช่วยแล้ว กลับมาบ้านแล้วครับ เป็นอะไรเนี่ยก็เลยตอนนี้มีเวลาครับก็เลยอ่านคอมเมนต์ที่ทุกคนส่งมาผมนะครับขอบคุณมากนะครับทุกวันขอบคุณมากนะครับ โอเครักประเทศญี่ปุ่นขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆนะครับก็ผมก็ดีใจครับเพราะว่าสำหรับคนที่อยู่ญี่ปุ่นนานเกินไปอ่ะก็ไม่รู้เลยว่าอะไรนะประเทศญี่ปุ่นอะดีตรงไหน ก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่า สังคมก็เข้มงวดแล้วก็นิสัยคนญี่ปุ่นก็จริงจังมากเกินไปอ่ะแล้วก็ทำงานก็หนักด้วยก็เลยบางทีก็รู้สึกว่าเหนื่อยมากนะอยู่ญี่ปุ่นนะเอ่อใช้พูไม่ขึ้นเลยอ่ะเออแต่ว่าเห็นคอมเมนต์แบบนี้แล้วก็เห็นข่าวที่คนต่างชาติหลายคนมาเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็กลับบ้านแต่ว่าอยากมาอีกด้วย เออรู้สึกเออเห็นข่าวแบบนี้ก็ผมก็รู้สึกว่าดีใจมากแล้วก็ได้รู้สึกว่าโอ้ญี่ปุ่นอ่ะประเทศสุดยอดจริงๆเนี่ย ก็รู้สึกแบบนี้นะครับ เออก็เลยอ่านแล้วอันนี้ทำให้ผมได้รู้สึกว่ารู้สึกแบบนี้อีกครั้งนะครับขอบคุณครับแต่ว่าผมรักเมืองไทยมากกว่าประเทศญี่ปุ่นนะอันนี้จริงๆนะครับ